เตง
อืม
เตงว่าเขาจำแมวที่บ้านเราได้หมดทุกตัววะ
หมายถึงยังไง
ก็แบบถ้าเขาปิดตาอยู่อย่างเงี้ยเราให้แค่จับขนอย่างเงี้ยแป๊บหนึ่งอะเตงว่าเขาจะทายถูกป่าวว่าเป็นใคร
ถูกแต่ไม่หมดหรอก
เขาว่าเขาทายถูกหมด
นี่ไง
ลองดูวะ
ลองดูก็ได้
นี่นะคะได้ผ้าปิดตามาแล้วเดี๋ยวแม่แมวจะใส่ผ้าปิดตานี้นะแล้วก็ให้พ่อแมวอุ้มแมวมาทีละตัวมาวางแล้วเราก็จะมาทายกันว่า ตัวนั้นคือใคร มาดูกันนะคะว่าจะได้กี่คะแนน
ปิดแล้วนะไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น ไม่เห็นจริงๆโอเค
อย่าเพิ่งจับ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามพอแล้ว ใคร
มีน่า
เปิดผ้าปิดตา
ถูกด้วย <laughs> บอกแล้วว่าจำได้ ไปได้แล้ว
โอเคพร้อมไหม
พร้อม
ตัวนี้ง่ายนะ
จริงเหรอ
ใช่อุ้ย
โอเคได้ยินเสียงแล้วมียอน <laughs> มียอนแน่นอน 100%
spoil เฉยเลยอุ้ยอุ้ย
<laughs> มียอนใช่ไหม
เอาเฉลย
<laughs> จะเป็นใครอีกนะลูกเนาะหนูเล่นร้องมาขนาดเนี้ย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อย่าเพิ่งจับนะ จับ หนึ่งสองสามพอ
บงบง ใช่ไหม
เปิดแล้วกัน
<laughs> โอมาซา <laughs> ตายละทายผิดได้ไงเนี่ย
ครับ
มารอบนี้ขอแก้ตัวไม่ผิดแน่นอน
อ่ะได้ หนึ่ง สองสาม
บาเค
เฉลย
ว้ายถูกด้วยลูกชายของแม่ ไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
โอเคพร้อมไหม
พร้อม
หนึ่งสองสามเอาขี้โกงจับก่อนเฉย
บอมเบย์
เอาเฉลยเปิดเลย
ใครจะอ้วนขนาดนี้อีกนะลูกเนาะ
อ่ะ
ถูกด้วย
โอเคมาแล้ว
มาพร้อม
จับหนึ่งสองสามพอ
บากิ
เฉลย
แน่นอน บากิ
แยกออกได้ไงว่าอันไหนบีบีมาไหนปะเกีย
เพราะว่าบากิแผงคอจะหยาบ <laughs> โอ้สุดหล่อ ขนฟุ้ง
มาตัวต่อไปพร้อมนะ
พร้อม
หนึ่งสองสามจับหนึ่ง สอง สามพอแล้ว
บองบอง
อ่ะดูเฉลย
โอ้รอบแรกแม่ทายบอสซัมเป็นหนูไปอะลูก
พร้อมนะ
ครับ
หนึ่ง สอง สามจับหนึ่งสองสาม
บิม
<laughs> มาดูเฉลยเลย
บิมแน่นอน ไม่ต้องเปิดตาก็ถูก มา
ไม่ต้องจับแล้ว
บัวชมพู บัวชมพูแน่นอน
spoil คำตอบอีกแล้วอ่ะ
ยังไงก็บัว
มาดูเฉลย ไม่ต้องดูแล้ว
ไม่ต้องดูหรอก <laughs> บัวแน่นอน จับได้ยัง
หนึ่ง สอง สาม
เพนนี <laughs> เพนนีแน่นอน
ทำไมถึงรู้ว่าไม่เป็นเนี่ย
แค่ขนก็รู้แล้วลูกขนหนาขนาดนี้ ใช่ไหมเพนนีใช่ไหม เพนนีจริงด้วย มาพร้อม
ตัวนี้ที่เด็ดเลย
ทีเด็ดเลยเหรอ ไหนเด็ดแค่ไหน
ตัวนี้ไม่ให้จับด้วย ตัวนี้ไม่ให้จับไม่ให้จับ
ไหนอะ
ไม่ให้จับ
ไหนวางตรงนี้สิ
ถ้าไม่ให้จับทายถูกไหมว่าใคร
บิกิน <laughs> บิกินใช่ไหม
ให้จับให้จับให้จับ
โอ้โหด้วยโอ้โห ปับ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 
ต้องไปถึงรู้ว่าไปกินนะ
โอ้โหแค่ไม่ให้จับก็รู้แล้วว่าใคร ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ คนนี้ไม่ต้องทายแล้วแหละเหลืออยู่ตัวเดียวละ ถ้าทายผิดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนี่ย บูเก้คนสวยนั่นเอง สรุปวันนี้ก็คือแม่แมวทาย นับบูเก้ด้วยไหมเนี่ย นับด้วยแล้วกันเนาะ แม่แมวทายถูกไป 11 ตัว ผิดไป 1 ตัวก็คือบอสซอม เพราะขนเขาคล้ายกับบงบงมากทำให้สับสนเล็กน้อยนะคะ บอลไม่กดแม่เนาะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย โอ้แม่ทายหนูผิดได้ไงเนาะลูกเนาะ หนูออกจะสวยกับพี่บงขนาดนี้เนาะ โอ้ แม่พลาดไปแล้วแม่ขอโทษนะคะ น่าหงุดหงิดมากเลย <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋หน่อยแล้ว
โอ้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 